ปรียบเทียบกับหลายๆที่แล้วก็ดูพวกที่มาที่ไปดูผลงานอะไรเงี้ยที่น้องแนนหามาล่าสุดเนี่ยก็คือเดี๋ยวให้น้องแนนอธิบายดีกว่า
เอาโหแต่ว่าคือนี่ต่างคนต่างหาเลย
ราคาก็พอสมเหตุสมผล
ครับใช้คำว่าสมเหตุสมผลนะ
ใช่
จริงๆทาสีปกติทั่วไปแค่2ครั้งนี่คือทาให้3ครั้งเลยถ้าสีไม่ขึ้น
ใช่
เออ
ไม่ใช่เงินเพิ่มนะ
จริงใจมากครับ <laughs> บริการเกินร้อย
บริการเต็มที่เลย ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อ้นกับพี่แนนนะครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บพี่เจ้าของบ้านของเรานั่นเองวันนี้ผมช่างเสือนะครับก็ได้โอกาสเนาะในการมาปรับปรุงทาสีบ้านของพี่อ้นกับพี่แนนใหม่
ครับ
ผมถามพี่เลย
ครับ
เหตุผลในการทาสีบ้านใหม่ของพี่เนี่ยคืออะไรครับพี่
ข้อหนึ่งเลยก็คือผมมองในเรื่องของการทำความสะอาดเป็นหลักเลยก็คืออยากจะได้
อื ม
บ้านที่ดูแลทำความสะอาดง่ายในอนาคตก็คือเราใช้งานบ้านเนี่ยอยากให้เวลาอนาคตถ้าเกิดว่ามีการเลอะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ว่าเวลาบ้านเราก็มีเด็กเนาะบางทีการทำความสะอาดก็จะดูแลง่ายกว่ากับการใช้สีที่ถูกต้องในเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของพวกโทนสีด้วยตัวบ้านผมเนี่ยจะมีธีมการออกแบบพวกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์การ
อืม
built-in อะไรเงี้ยมันจะเป็นโทนสีที่ matching ได้ง่ายกว่า
อ่า
นะครับผม
ตอนนี้คือจะบอกเลยว่าพี่อ้นเนี่ยกับพี่แนนเนี่ยซื้อบ้านมาใหม่คนละหลังนะพี่อ้นหลังหนึ่งพี่แนนหลังหนึ่งเพิ่งซื้อบ้านมาใหม่เลยคันนี้อยากจะทาสีเพื่อดูแปลกเพราะบ้านใหม่อ่ะเขาก็ทาสีมาแล้วมันก็ไม่เก่านี่ถูกไหมพี่
ครับ
ก็พี่อ้นก็บอกเลยว่าเฮ้ยอาจจะเน้นเรื่องของการเช็ดล้างเนาะว่าเฮ้ยสีเดิมอาจจะแบบยิ่งเช็ดยิ่งเลอะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ <laughs> อะไรเงี้ยก็คืออยากจะแบบให้มันเช็ดอาจจะใช้คำว่าเช็ดให้มันดีขึ้น
อ่าครับผม อ่าครับผม
คือถ้าการเช็ดให้มันดีขึ้นเรื่องของเฉดสีอะพี่เพราะว่าพี่อ้นก็แนวหนึ่งพี่แนนก็แนวหนึ่งพี่เป็นยังไงพี่
ครับ ก็ของอย่างของผมเนี่ยผมเลือกธีมออกจะแบบเป็น Quicksilver นะครับก็คือจะเป็นโทนสีออกแบบเทานิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความสว่างอยู่นะครับก็คือมันจะ match กับตัวพวกเครื่องครัวพวกโซฟาพวกธีมโต๊ะเนี่ยครับที่ผมจะบิวเป็นโทนสีเทามากกว่า
อ่า สีเทาก็เป็นเทาความเดียวอ่อนๆนิดๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อของพี่แนนแล้วพี่บ้านคนละต้องบอกเลยบ้านคนละหลังนะแต่อยู่ติดกัน
ครับเป็นบ้านแฝด
พอดีว่าเป็นคนที่ชอบบ้านสีขาวๆไปดูรีวิวมาเยอะเนาะ
อ่า อืม
ใช่ไปเปิดมาใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็ใน
อ่าฮะ
TikTok ด้วยก็ไปดูเขาแบบหาคลิปรีวิวมา
อ๋อ โอ้โซเชียลเลยนะ
ก็เห็นว่าเออก็คือมันเป็นสียอดนิยมเนาะสีนี้แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ built-in ของเราไม้
ก็คือให้มันเข้ากันหมดเลยโอ้โหก็ถือจัดหนักนะพี่นะคราวนี้พอพี่โอเคมีผลในการทาสีและมีเฉดสีที่อยากได้แล้วคราวเนี้ยเวลาพี่จะมองหาคนที่จะมาทาสีให้เนี่ยพี่มองยังไงพี่อ่ะ
ก็จริงๆอย่างผมเนี่ยก็มีการsearch หลายๆแบบเนาะก็คือดูตั้งแต่แบบคนรู้จักแนะนำรวมไปถึงแบบว่าโครงการต่างๆที่ว่าเขามีการรับทำอาจจะเป็นช่างที่แบบเขารับเหมาอยู่แล้วแล้วก็มีติดต่อเข้ามาประเมินราคาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เปรียบเทียบกับหลายๆที่แล้วก็ดูพวกที่มาที่ไปดูผลงานอะไรเงี้ยที่น้องแนนหามาล่าสุดเนี่ยก็คือเดี๋ยวให้น้องแนนอธิบายดีกว่า
อืม เอาโห
ตรงนี้
แต่ว่าคือนี่ต่างคนต่างหาเลยพี่คนหาตังค์อ๋อช่วยงานช่วยกันอ่ะ
เราจะช่วยช่วยกันดู ใช่ใช่ครับผม
เอาไปพี่แนนอ่ะพี่แนนหาจากยังไงพี่นะ
ก็ตอนแรกก็คือ Google นะคะ
อ๋อ Google อ่า Google นะ Google นะ
อ่าครับผม
ก็พอ search ก็ search คาสีใช่ไหมคะทีนี้มันก็ส่วนใหญ่เวลา
ครับ
Google มา search ก็เจอทุกอย่างถูกไหม
อ่าครับครับ
อืม
เจอใน Facebook บ้างอะไรบ้างเลยค่ะทีนี้ก็เป็นลิงก์ที่ ลิงก์ไป Facebook
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอเพจของที่ร้านของช่างเนี่ยค่ะ search ปุ๊บมาเจอร้านนี้ก็เข้ามาดู แล้วที่ตัดสินใจเลือกร้านนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือพอเข้าไปดูในเพจก็คือผลงานเยอะมากก็คือดูแล้วแบบ
อื ม
ละลานตามาก
สาราตาเลยพี่
คือใช่คือจะ
จะเข้าลาตาเลยพี่
เลือกดูสีอะไรคือเขาโพสต์แบบเราก็ไปดูห้องแต่ละห้องเนาะดูผลงานแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตรงช่องรีวิว
อ๋อ
อืม ใช่ครับ
มีช่องรีวิวแล้วไปอ่านก็ได้ห้าเต็มเลย
ครับครับ เอาโห
นะคะเต็มทีนี้นี่ค่ะทีนี้ห้าเต็มเสร็จเราก็ต้องเข้าไปอ่านด้วยเนาะว่าแต่ละคนคอมเมนต์ยังไงถือว่าทุกคนก็คือคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันหมดเลยช่างคุยง่ายก็คืองานดีราคาดีแล้วก็มีแต่คนบอกว่าจะแนะนำต่อแนะนำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนอื่นคือสามารถจะแนะนำคนอื่นต่อได้เลยก็เลยทักไปในเพจราคาก็พอสมเหตุสมผล
อ๋อ ครับอืมใช้คำว่าสมเหตุสมผลนะ
ใช่
อืม
คราวนี้พี่ตัดสินใจเลือกผมเข้ามาแล้วพอผมมาทำงานเป็นไงบ้างพี่
ตั้งแต่แรกที่เข้ามาตั้งแต่คุยกันก็คือสัมผัสได้เลยว่าการคุยแบบค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าจริงใจเลยแล้วก็อธิบายได้ดีรายละเอียดชัดเจนนะครับผมก็มีกำหนดระยะเวลาแล้วก็การทำงานจริงก็สะดวกรวดเร็วคุยง่ายนะครับผมงานก็ออกมาดีการ
อืม อืม
protect ดีจริงๆเรื่องการ protect นี่พวกผมค่อนข้างแคร์
อืม
การ protect เนี่ยคือ protect ดีมากของทางทีมช่างเสือนี่
โอ้โห
recommend เลยครับ
ขีดเส้นใต้นะเป็นสิ่งที่มากเกินผมได้งานประกวดนะพี่
อ่า ดี ครับ
ประกวดโปรเจกต์ทาสีว่าจริง
อ่าครับผม
โอเคสวยก่อน
protect ดีนะครับงานทำให้บ้านเราก็คือมันไม่ช้ำไม่เจ็บ
อ๋อ
ข้อดีเพราะฉะนั้นงานแก้มันจะลำบากกว่าตั้งแต่เรื่องของการคุยปรึกษาเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีการรองพื้นนะครับทำตั้งแต่การรองพื้นก็ดีนะผมการทาสีก็ดีจริงๆทาสีปกติทั่วไปแค่2ครั้งนี่คือทาให้3ครั้งเลยถ้าสีไม่ขึ้น
ครับ ใช่ อืม
ค่ะสามรอบ
ใช่
เออ
ไม่คิดเงินเพิ่มไหมนะ
จริงใจมากครับ
บริการเต็มที่
ใช่
<laughs> บริการเกิน
เลย
เหมา
ร้อยใช่ครับบริการดีมากจริง
คล้ายๆกันก็เหมือนกันค่ะก็คือตอนแรกพอคุยรู้สึกว่าคุยง่ายแล้วคุยแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับเราไงเขาก็เล่นกับเราจริงๆคือแบบคุยกับช่างเสร็จแล้วก็มีตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
ก็เลยเอาก็เลยโอเคก็เหมือนแบบว่าโอเคแปลว่าเราไปต่อกันได้ไอ้ที่ชอบอีกอย่างก็คือพอไปขอสีขอโพสสีตัวอย่างโพสสี
อ่า
นะคะก็คือมีผลงานเข้ามาให้ดูแบบมีรูปมาให้ดูตัวอย่างก็มั่นใจได้เลยว่าทำมาเยอะคือมีประสบการณ์
ดู
ทำมาเยอะ
ได้เลยสัมผัสได้เลยนะพี่
เรา request อะไรเหมือนเราไม่โอเคตรงไหนอะไรเงี้ยคือช่างก็คือรับฟังประมาณเนี้ยคือพูดง่ายนั่นแหละ
คุยง่าย
คุยง่ายไม่มีแบบว่า
นะพี่ คุยง่ายแต่คุยง่ายจริง
ใช่
สุดท้ายก็สุดท้ายแล้วพี่แบบอยากจะฝากอะไรกับคนที่แบบดูอยู่ว่าเฮ้ยเขาอยากจะหาช่างอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นผมก็เลยนะ
concept ในการเลือกช่างนะครับหลักๆเลยก็คือหนึ่งเราอาจจะต้องดูในเรื่องของภาพรวมก่อนก็คือหนึ่งก็คือแน่นอนว่าเรื่องของราคานะครับสำคัญสุดอันที่สองดูผลงาน นะครับอันที่3ก็คือดูการรีวิวนะครับผมดูว่าก็คือคนที่
อื ม
หลังจากใช้งานจริงแล้วเขาคอมเมนต์ยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับถ้าเราได้ยินจากปากของผู้ใช้งานจริงอันนั้นคือจะถูกต้องที่สุดอย่างของช่างเสือเนี่ยผมบอกเลยว่าทั้ง3อันเนี่ยผ่านหมดเลย
โอ้โห
นะครับคุ้มค่า
ก็ขอบคุณมากเลยเนี่ยผมจะรอแล้วนะพี่นะเหมือนมีลูกโป่งดึงผมขึ้นแล้วนะ
ครับผม ครับผม <laughs> โอเคครับ
ก็แนะนำเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สั่งอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ไงวันนี้ผมช่างเสือทีมงานทาสีกันก็ต้องขอบคุณพี่อ้นกับพี่น้องเลยพี่นะ
ครับครับ
ที่ ให้ผมมาบริการทาสีให้พี่โอเคพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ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 
ได้ครับครับขอบคุณมากนะครับ ครับผม
โอเค